อามีตาพูดแทงมันให้สุดไปเลย <laughs> เป็นยังไงเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนดี ฮะ มาอีกแล้วฮะอ๋อมาอีกแล้วใช่ไหมเฮ้ยมาเอาเอาเอาเฮ้ย
ชอบ เออ
นี่
นี่สุดแล้วสุดสุดโอ้
อามิตาพูดไม่สุดก็โสม เสือไทย
อาจารย์
เสือไทยถ้าเป็นไงบ้างอะ
ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันทำไมพวกเจ้าทำร้านข้าพังแบบเนี้ยแล้วข้าจะค้าขายยังไงอ่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเล่า เออเออคือ
อาจารย์
ทำไมได้ทำอย่างนี้มาได้ชดใช้ต้องชดใช้ถ้าเกิดมีคนตายจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวฟังข้าก่อนสิเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เยี่ยมนะ
อุ้ย
นั่นสิต้องชดใช้
แหกปากอยู่ได้
อุ้ย
เดี๋ยวแทงตายทั้งคู่เลยนี่
เออเออ
เออเออ
เอาไงดีเท่าแก่
คนพวกนี้นะเกิดเถียงกันขึ้นมาเจ้าฆ่าข้าข้าฆ่าเจ้าเจ้าไก่กระตาแล้วนี่
ระวังมันจะแทง
อ่าครับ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 เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เออใช่ใช่เห็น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 ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นสิ
เออ
ไม่เห็นได้ไงอยู่ด้วยกัน
เอานี่
ฮะ
หารถมาไหมคันหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อครับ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  จะไม่รีบไปหารถอีกไปเร็วสิ
อ๋อ ครับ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 
ตามสบายเลยนะครับ
เช่ารถเช่ารถใช่เช่ารถเช่ารถ
เสือไทยถ้าไม่เป็นไรนะ
อาจารย์
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เออเออ
อุตตานี่เจ้ายังไม่ตายนะพี่ชายฮะ
ฮะ อ่ะอ่ะ
นี่ดูอะไรนี่ดูนะ
เออฮะอุ้ย
ดูดูดู
จุ๊บวาย
โอ้โห มีดนี่คมจังเลย
ผม เออ เออ
นี่
อุ้ยอุ้ยนิ้ว
พี่ชาย
เออฮะ
เคยเห็นก้อนมนุษย์หรือเปล่า
เออ ก้อนอะไรอ่ะ
ก้อนมนุษย์ก่อนอื่นก็จะตัดแขนทั้งสองข้างออกมาให้หมด
ฮะ ชะ เอ้ย
แล้วก็ตัดจมูกตัดหูทั้งสองข้าง
เอ้ย
อะไรที่มันยื่นออกมาจากตัวก็ตัดออกให้เรียบเลย
เออ เอ้ย
โดยเฉพาะ
อย่าเล็งต่ำเออ
<laughs> สนุกจะตายไปอยากลองดูหน่อยไหมล่ะ
อยู่ ข้าไม่อยากเป็นก้อนมนุษย์
เจ้าไม่อยากเป็นก้อนมนุษย์ใช่ไหมงั้นก็ได้ตอนนี้ข้าจะถามคำถามเจ้าก็จะต้องตอบมาตามความจริงถ้าเจ้าไม่โกหกพูดความจริงทุกอย่างข้าก็จะปล่อยตัวเจ้าไป
ใช่ อืม โอ้ได้ได้ได้เลย
ใครสั่งให้เจ้ามาแล้วทำไมจะต้องทำร้ายซือไท่ด้วย
เออเออ
ฮะ
เออเออ
พูดไม่ออกเหรอ
คือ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 เออ
คิดนานเออ
ว้ายคือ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 ผู้ผู้ว้ายเดี๋ยวบอกบอกแล้วผู้คุมกฎสายเจ๋ต้องการจะจับตัวสื่อไทยเออ
เออ ว้ายคมจริงๆ ซือไท่กับไอ้ผู้คุ้มกฎนั่นมีความแค้นอะไรกัน
เออ คือคือคืองี้เดี๋ยวอธิบายเสริมนะคือว้ายเออศิษย์พี่บอกว่านางขโมยคัมภีร์ของเรามาเล่มหนึ่ง
ตอบช้าอีกแล้ว เออ เออ เฮ้คัมภีร์ อืม
เกือบ
แล้วพวกเจ้ามาทั้งหมดกี่คน
มาทั้งหมดสิบสามคนพี่
รวมก้อนมนุษย์อย่างเจ้าด้วยเหรอ
รวมรวม
เออสือไท่จะทำไงดีอะ
โอ้ย
ระหว่างต่อสู้เมื่อครู่บาดเจ็บล้มตายเป็นสิ่งเลี่ยงไม่ได้
โอ้ยโอ้ยดีเลย
ตอนนี้
โอ้ย
มันไม่สามารถทำอะไรเราได้
โอ้ย นั่นสิ อย่าอย่าฆ่าเลยโอ้เนาะโอ้ย
พวกเราอย่าสังหารมันเลย
แต่ถ้าหากไม่ฆ่ามันข้ากลัวว่ามันจะไปบอกกับพรรคพวกมันนะสิ
โอ้ ย โอ้ยเจ็บแล้ว
ไม่เชื่ออาจารย์หรือไง
โอ้
เออ เออ
อ่าอ่า
<laughs> สือไท่ข้ามีวิธีแล้วล่ะพวกท่านออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม
อ่า อ่า
ดี
อ่า
งั้นให้เจ้าจัดการ
โอ้โห
อ๋อวางใจ
ก็แล้วกัน
ขอบคุณสื่อไทยโอ้โหช่วยชีวิตขอบคุณสื่อไทย
เถอะวางใจเถอะท่านไปก่อนนะเดี๋ยวข้าจะตามไป
ไปค่ะ
โอ้ยรอดแล้วรอดเออ อะอะ
<laughs>
อะไรยังไม่จบเหรอ
ว้า
โอ้ย
อามิตาพุทธ
อาจารย์
สุดท้าย
ถ้าหากว่าตอนนี้มียารักษาอาการบาดเจ็บ อย่างยาเม็ดหลิงตันนะก็คงจะดีสินะ
ยังไม่หลิงตันเหรอข้ามียานี้นะเดี๋ยว นี่ไง เอาดิ
อาจารย์ท่านกินหน่อยนะ อาจารย์ รู้สึกดีขึ้นไหม
เสี่ยวป้อ
ฮะ
ที่เจ้าให้ข้ากินคือยาอะไร
อ๋อมันคือยาสมหิมะหยกเนี่ยเป็นของบรรณาการเฉพาะฮ่องเต้เท่านั้นในนี้ยังมีอีกยี่สิบแปดเม็ดสุดท้ายท่านเก็บเอาไว้เถอะนะ
ไม่ต้อง อย่างมากกินอีกสามเม็ดก็พอแล้ว
เออสุดท้ายแสดงว่าพวกลามะยังมีอีกเจ็ดรูปถ้าพวกมันตามมาทันคงจะรับมือไม่ง่ายแน่และตอนนี้ท่านเองก็มาบาดเจ็บซะอีกอ่ะ
ถึงแม้ข้าจะไม่เป็นอะไร สู้หนึ่งต่อหก ก็ยากจะชนะมันได้
อืม
และอีกอย่าง ลามะหนึ่งในนั้นยังได้ยินมาว่า เป็นถึงยอดฝีมืออันดับหนึ่งของทิเบต มีวิชาฝ่ามือที่ฝึกถึงขั้นไร้ผู้เทียมทานแล้ว
เออ สือไท่ข้าคิดแผนการได้แผนหนึ่งพวกเราน่าจะไปหาชาวบ้านพักผ่อนก่อนให้ท่านเปลี่ยนชุดเป็นชาวบ้านแอบรักษาตัวข้ากับแม่นางอาเคอน่ะก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชาวบ้านธรรมดาเหมือนกันปลอมตัวเป็นลูกชายกับลูกสะใภ้ท่าน